นี่หูฟังของผมมาแล้วครับเพื่อนๆครับ หูฟังที่ผมสั่งซื้อมาจาก TikTok เป็นหูฟัง AIWA ช่วงที่เขา อะไรอ่ะช่วงอะไรเขาแล้วอ่ะ ที่เขาลดกันนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ก็ได้มาแล้ว อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกรีดก่อนนะครับเพื่อนๆครับ อ่า นี่ตอนนี้ผมกรีดเรียบร้อย อ่าด้านนี้ผมไม่ไม่ให้ดูแล้วเพราะว่ามันจะมีชื่อที่อยู่ของผมด้วย หมายถึงชื่อที่อยู่ของผู้รับนะครับ กลัวว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นชื่อที่อยู่ของผู้รับไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ส่งของรางวัลมาให้ผมอีกส่งนู่นส่งนี่มาให้ผมอีกนะครับจะ เป็นภาระค่าใช้จ่ายให้กับเพื่อนๆนะครับก็เลยขออนุญาตที่จะ ปิดข้อมูลตรงนี้ไว้ เดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวจะแกะมาดูกันว่ามันเป็นของยังไง โอ้ นี่ได้มาแล้ว อ๋อเขาแพ็คไว้อย่างนี้ ซีลไว้อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแล้ว รอบนี้แบบ ไม่ต้องใช้มีดยังไม่ได้ ตรงนี้ต้องใช้มีดก่อน เดี๋ยวมันจะไม่สวย อ่า ออกมาแล้ว แล้วก็ ยังไงต่อ ดันดูดิ ยังไงต่อ อ๋อ แกะตรงนี้ อ๋อ แกะตรงนี้ โอ้ เราก็หาอยู่ตั้งนานว่าทำยังไง นี่ อย่างนี้ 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 เขาให้กล่องมาเบลเลอร์เทอร์เลยเนาะ แต่ว่าตัวหูฟังมันอยู่ในตลับนี้กระจิตเดียว นี่ อ่า มันก็มีไอตัวนี้ ซีลอยู่เนาะ อ่า โอ้ แม่เหล็กเขาดูดแรง ดูดดีมาก เดี๋ยว ขอดูในตลับก่อนว่ามีอะไรอีก ในตลับมีตัวโฟมนี้ แล้วก็ มีกันกระแทก เรียกว่าอะไร กัน กันกระแทกอะ แล้วก็จะมีคู่มือ มีคู่มือการใช้ แล้วตรงนี้ก็จะมีกล่อง เดี๋ยวผมแกะดูก่อนในกล่องนี้ แกะยังไง อ่า แกะตรงนี้ ออกมาก็จะเป็น อันนี้มีคู่มืออีกหรือเปล่าอันนี้ น่าจะนะ น่าจะนะ น่าจะเป็นคู่มือ แล้วก็ ตัวรับประกัน สินค้า อันนี้ก็จะมีเฉพาะสายนะครับ มีเฉพาะสาย ไม่มีตัววอลชาร์จให้ อ่า ด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี ด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ Type C ไหมอันนี้ อ่า นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย มาให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง
Lee Channel ขีดบลูทูธเปิด cellular บลูทูธเปิดปุ่ม เลือกบลูทูธปุ่มสวิตช์ iPhone อุปกรณ์ของ AirPods อาซาคีลูคีย์บอร์ด เค สี่ เชอร์เมนสปีก เอส พี ศูนย์ เจ อุปกรณ์อื่นๆ ทำงานอยู่ AIWA AT X แปดสิบ Q ปุ่ม AIWA AT X แปดสิบ Q กำลังเชื่อมต่อ บลูทูธปุ่มสวิตช์เปิด
ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อหูฟังชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเมื่อสักครู่ก็ได้ เอามาทดลองฟัง ก็ระดับเสียงก็ โอเคอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่เสียงเบสเนี่ย ดูเหมือนค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับ หูฟังของ Apple นะครับ นี่นี่ถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับเจ้านี้ก็จะจะเบานิดนึง แต่ว่า ดูราคามันก็ต่างกันเนาะ อ่า มันก็เห็นได้ชัดแหละว่าอันนี้มันก็ จะอีกราคาหนึ่งอย่างนี้ฮะ ขั้นตอนการเชื่อมต่อหูฟังก็ตามที่ผมได้ทำรายการให้เพื่อนดูไปเมื่อสักครู่ครับ เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเข้าไปที่บลูทูธแล้วก็เข้าไปหา AIWA ตัวนี้ แล้วก็แตะจึ๊กๆ ก็เชื่อมต่อง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ